ก็มาคุยกันต่อกับอาจารย์สิทธิชัยนะครับ
ครับ
เป็นการเก็บ ในกลุ่มพระสมเด็จตามสไตล์ของอาจารย์สิทธิชัยนะครับ
ครับ
ในนี้เนี่ยมีพระอะไรบ้างครับ
ก็ หลักๆก็เป็นพระสมเด็จนะครับแล้วก็ ที่ผมเก็บก็คือ พระ ที่มีเนื้อหามวลสาร และเป็นพิมพ์ทรงที่เขา นิยมกันตามสายตาที่ผมชอบนะครับตามสายตาที่ผมชอบ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระที่หวงแหนนะครับจะไม่ ซื้อไม่จำหน่ายไม่ขายไม่จำหน่ายอะไรทั้งสิ้นนะครับอันนี้ก็คือเก็บไว้เป็นมรดกให้ลูกหลานนะครับ
อยากมีพระองค์ไหนบ้างเอ่ยอย่างองค์แรกเนี่ยครับ
ก็ อันนี้เป็นสมเด็จวัดเกตชัยโย พิมพ์ใหญ่
ครับ
นะครับซึ่ง ดูแล้ว เข้าตามหลักสากล นิยมอันนี้นะครับ ก็ถือว่า เป็นพระที่ หายาก ซึ่ง ด้านหลังนะครับเป็นไปตามตำรานะครับเพราะว่ามีดินขี้เป็ดหรือ คราบกรุ นะครับที่ ไม่ลอกล่อนนะครับแต่อันนี้เป็นพระ วัดเกตเป็นพระ บางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่กุเก่า
กูเก่าลักษณะเนี่ยค่อนข้างที่จะ
ครับกุเก่า หน้าสวยนะครับ
เนียนสวยน่าจะเป็นข้างบน
ครับน่าจะอยู่ทั้งบนนะครับอันนี้แต่ด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะ
ด้านบนเจดีย์ นะครับ
เป็นคราบของ
คราบกรุนิดหน่อย
กรุหรือดินขี้เป็ดที่เขาว่าเป็นแบบ
นะครับ
ภาพเหมือนหนังกระเบนนะครับขลุกขลักขลุกขลัก
ครับ
แต่ว่าต้องใช้หินกอฟันหินเจียกอฟันถึงจะออกให้เราใช้กระดาษทรายก็ยาก
แสดงว่าติดแน่นมาก
นะครับ แน่นครับอันนี้เป็นคราบกรุที่ อันนี้ของจริงบอกได้เลยว่าหายากนะครับ
อืม
ครับ
โอเคหายากนะ
ครับแล้วก็อีก
อีกสักองค์หนึ่ง
องค์หนึ่งก็เป็นวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่นะครับหรือที่คนที่เขานิยมเขาเรียกว่าเป็นพิมพ์ที่หนึ่ง พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับซึ่งมีเส้น
อืม
ผ้าทิพย์ นะครับหรือเส้นอาสนะ
ครับ
ใต้ฐาน เป็นพิมพ์ที่บรรดาเซียนหรือบรรดานักสะสมหา
อืมครับ
นะครับที่ นิยมอันดับหนึ่งนะครับมีราคามูลค่า นะครับแต่เราเป็นนักอนุรักษ์นะครับผมไม่ค่อยได้ไปโชว์หรือ เอาไปอวดเรื่องถนนราคากับใครนะครับเป็นพระที่เราสะสม
อืม เส้นผ้าทิพย์ชัดเจนเลยมากมากนะฮะ
นะครับ ครับ อันนี้บางคนก็เรียกว่าพิมพ์เสียดม
ครับ
นะครับพิมพ์นี้นะครับ ซึ่ง เห็นเซียนบางคนเขามา ไลฟ์หรือมาสอนก็ส่วนใหญ่ก็จะตามหนังสือนั่นแหละครับข้อมูลมันก็เหมือนเหมือนกันหมดว่าพระเป็นอย่างไร นักเล่นสะสมนิยมพระ ก็จะรู้ว่าประวัติพระเป็นอย่างไรนะครับพระพิมพ์นี้นะครับ ก็ ส่วนใหญ่จะ เน้นเรื่องพิมพ์ทรงแล้วก็เนื้อหามวลสารนะครับแล้วก็
มวลสาร ก็ต้องควบคู่กันไป
ครับ
นะครับ
ความเก่าอันนี้ดูได้นะครับเพราะว่า พระที่ผมเล่นก็จะเห็นแบบนี้นะครับบางที เป็นพระที่ทำขึ้นมาใหม่หรือจะเป็นพระที่ ฝากกุวัดโน้นวัดนี้อะไรเงี้ยผมก็จะ ไม่ค่อยเน้นอันนั้นนะครับอันนี้ก็จะให้ศึกษากันนะครับ
ลักษณะเนี้ย จะเก่า
ครับ
เก่าลักษณะเก่าๆทุกองค์เลยนะครับ
ครับ
อันนี้อาจารย์ใช้เวลาเก็บนานไหมครับเนี่ย
ก็ตั้งแต่สมัยที่ ผมเป็นทหารตั้งแต่18นะฮะ ผม
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้54แล้วครับย่าง54นะครับแต่ว่า
ครับ
พูดถึงประสบการณ์นะครับและความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมาบ้างนะครับได้ศึกษา ตามตำราต่างๆนะครับแล้วก็มีการเสวนาเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องเราก็ต้องไปหาความรู้เพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ไหน คนอาจารย์ที่อยู่บนห้างหรืออาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ไปทุกครั้งนะครับไปเกือบทุกครั้งนะครับ หรือจะเป็นการโชว์พระในพิพิธภัณฑ์ต่างๆก็จะไปดู
อืม ครับ
เพื่อ หาประสบการณ์เก็บเกี่ยว ให้เรารู้ว่า พระนั้นมีการสร้างจริงหรือไม่นะครับ
อืมครับ
มันมีหลักในการดู นะครับมาเปรียบเทียบกับพระของเรานะครับ
อืมครับ ก็ค่อนข้างที่จะมีหลากหลายนะครับมีทั้ง เกศชโย
ครับ
นะครับ บางขุนพรหมระฆังก็มีนะครับ
ครับ
แล้วแต่ที่แน่ๆคือดูแล้ว พิมพ์ทรงค่อนข้างชัดเจน
ครับก็จะเน้นของสมเด็จก็ของสมเด็จพุทธาจารย์โต
นะครับแล้วก็เนื้อหาเก่า ครับ
ไม่ว่าจะเป็นวัดเกต วัดระฆังวัดบางขุนพรหมก็ตาม
อืมครับ
นะครับทุกวันนี้นะครับผมยัง ศึกษาและไปดู หรือไปทำบุญกับวัดบางขุนพรหมวัดระฆังและก็วัดเกตชัยโยประจำ
ครับ
ในการทำคลิปใน YouTube ผมก็ทำนะครับเพราะว่า
อืม
อยากจะให้ทุกท่านรู้หลักในการเรียนรู้นะครับว่าพระแท้เป็นอย่างไรนะครับ ก็ขอให้เชื่อมั่นนะครับในการดูพระแล้วก็ตรวจสอบพระ ตามที่ผมไป งานต่างๆนะครับที่
ครับ
ผู้จัดให้ความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็ ให้ความไว้วางใจนะครับรับประกันว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับ
โอเคก็ได้ความรู้พอสมควรนะครับ
ครับ
ครับผม ก็ขอบคุณอาจารย์สิทธิชัยมากยังไงก็ฝากรบกวนนะครับกดไลค์กดแชร์
ครับ
นะครับกดติดตามช่องน้องกันด้วยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ